If you know something's bad and you still do it, it's not the person that dragged you into its fault. It's your fault for going with it.
เพราะถ้าหากว่าการเล่าครั้งนี้มันสามารถทำให้คนเนี่ยรู้ว่าการติดยาเสพติดมันแย่ขนาดไหน แล้วสามารถทำให้เขาไม่เข้าไปยุ่งกับมันได้ คุณแม่ว่ามันคุ้มค่ะ
I'm shocked 'cause I never would have thought my mom like this.
สวัสดีค่ะ กลับมาตาม
กระบอก กับนินาผ้า
ทราบป่ะเราอ่ะ
ไม่มีว่าท่านนักศาสตร์
วันนี้ว่าหลับค่ะ ถ้าเป็นคลิปเล่าเรื่องนี้ต้องขอกันสองคนใช่ไหมลูก ไม่งั้นท่านผู้ชมจะฟังไม่รู้เรื่องค่ะ
แน่นอน
คลิปก่อนหน้านี้คุณแม่ลงไปคือคุณแม่ฟังไม่ออกที่ต้องขอท่านผู้ชมช่วยแปลค่ะ เพราะฟังไม่ออก น้องพูดเยอะมากเลยรู้ที่แม่ลงคลิปไปอ่ะ
อะไรจ้าจ้า
แม่แม่จับใจความได้อันนึงแม่ว่าอันนั้นน้องพูด stuck ใช่ไหมที่เหมือน duck duck อย่างนั้นอ่ะ duck น่าจะ stuck ใช่ไหมนี่นาสอนน้อง stuck ใช่ไหมลูกเวลาน้องปั่นจักรยานแล้วติดตรงไหนสักแห่งอย่างเงี้ย
นินาบอก oh, is it stuck?
stuck duck duck แล้วเขาจะมีแบบส่งท้ายเสียงด้วยนะคะ <laughs> แล้วเวลามี dog เขาเรียก dog เขินด้วยนะไม่ใช่ dog
Dog คำตอบมี S นะคะ S S
เก่งกว่าแม่อีกอะแม่ยังไม่ได้สำเนียงขนาดนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม เอ่อคราวก่อนถึงตอนไหนแล้วลูก ตอนที่อุบัติเหตุใช่ไหมคะ
อือฮึ
ใช่ไหมที่แม่ขาหักใช่ไหมอุบัติเหตุใช่ไหมคือจริงๆจะบอกว่าคุณแม่เนี่ยผ่านเรื่องการเสี่ยงเหมือนการเสี่ยงตายมาหลายรอบเหมือนกันนะคะแต่คนเราเขาก็คงจะมีมีเวลากำหนดไว้ของแต่ละคนอะเนาะมีชะตาลิขิตเอาไว้อะว่ายังไม่ถึงเวลาตายก็ยังไม่ได้ตายอะค่ะ
Huh?
ย้อนกลับไปครั้งหนึ่งนะลูกตอนนี้มีอยู่ช่วงวัยเด็กประมาณสักสี่ขวบห้าขวบประมาณเนี้ยค่ะแล้วเขาจะมีเป็นเหมือนเหมือนฟาร์มเลี้ยงหมูอะค่ะแล้วแม่กับพี่สาวอีกคนหนึ่งก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเขาเป็นลูกของป้าค่ะก็จะต้องตักช่วยกันตักน้ำเนี่ยไปไปใส่ที่เล้าหมูบ่อบ่อน้ำกับเล้าหมูก็อยู่ห่างกันประมาณสักร้อยเมตรได้ไหมคะประมาณนั้นนะคะคือก็ต้องตักน้ำหิ้วน้ำไปแล้วก็เดิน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 ไปผัดกันสวนทางกันไปอย่างเงี้ยค่ะคือพี่สาวเนี่ยก็เพิ่งเดินออกไปคือหิ้วน้ำเสร็จเขาก็เพิ่งเดินออกไปแม่ก็แม่ก็ลงไปตักคือพอลงไปตักปุ๊บเนี่ยคือลื่นเลยค่ะลื่นตกลงไปบุ้มแต่พี่สาวเนี่ยเพิ่งเดินออกไปแต่เขาไม่ได้ยินนะคะว่าแม่จมน้ำแล้วตอนนั้นก็คือยังว่ายน้ำไม่เป็นก็ตะเกียกตะกายอย่างเงี้ยค่ะตะกุยตะกุยตะกุยก็จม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 ปรากฏว่าพี่สาวเดินกลับมาค่ะแล้วเขาก็หาไม้อะมายื่นยื่นให้แม่จับแม่ก็จับไม้ไปได้แล้วก็ขึ้นมาทันนะคะคือเป็นอะไรที่แบบคือด้วยความเป็นเด็กเราก็ไม่รู้เรารู้แค่ว่าเราหายใจไม่ออกก็ตะกุยตะกายแต่ที่พี่สาวกลับมามารู้ตอนหลังก็คือเขาว่าเดินออกไปแป๊บหนึ่งแล้วเขาว่าลื่นค่ะเขาสะดุดเขาลื่นแล้วน้ำก็เลยหกหมดถัง พอน้ำหกเนี่ยเขาก็เลยต้องเดินเดินกลับมาเพื่อมาตักน้ำใหม่ แล้วเขาก็เลยเจอแม่ผึ้งจมน้ำตะกุยตะกุยอยู่อย่างเงี้ยค่ะเขาถึงได้เอาไม้มาให้จับแล้วก็
Well, that's interesting.
ช่วยคุณแม่ผึ้งได้ ใช่ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าหากว่าเขาไม่ล้ม เขาไม่ลื่น เขาเดินไปถึงเล้าหมู แล้วกว่าจะเดินกลับมา เรียบร้อยไปแล้วค่ะ แม่ผึ้งก็ลงไปอยู่ก้นบ่อเรียบร้อยแล้วนึกออกไหมลูก คือบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นแบบอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้โดนใจให้เขาหกเขาล้ม โดนเขาก็เลยต้องเดินกลับมาทันเวลาที่ช่วยแม่ผึ้งรอดชีวิตได้ แล้วตั้งแต่วันนั้นมานะคะ คุณแม่ผึ้งจะเป็นคนที่กลัวการดำน้ำมาก นี่น่าจะรู้ดีว่าเวลาไปเล่นน้ำเนี่ยชวนแม่ผึ้งดำน้ำแม่ผึ้งไม่ดำค่ะแม่ผึ้งจะเป็นคนแบบไม่ค่อยอยากลงไปอยู่ใต้น้ำอะค่ะ คือหายใจไม่ออก
นินาชอบมากเลยค่ะเพราะถ้ามีแว่นตานินาเข้าไปเหมือนข้างนินาแล้วอ่ะ
แม่ชอบดำน้ำ
can touch the floor, I can kiss the floor.
ใช่ค่ะเขาเคยแบบเวลาเล่นน้ำเล่นอะไรเขาจะชอบมาก แต่ถ้าหากว่าเป็นแบบ snorkel ที่เวลาไปดำน้ำเวลาพาคุณพ่อไปอย่างนั้นคือถ้าเราพอหายใจได้เนี่ยโอเคยอมที่จะเอาหน้าจุ่มลงไปในน้ำแต่ถ้าต้องเอาหน้าจุ่มลงไปโดยที่ไม่สามารถหายใจได้เนี่ย
โอ้โห
แม่ก็จะไม่ค่อยอะค่ะ ไม่ค่อยชอบ
แม่เป็นคนที่ชอบ
แม่ไม่ชอบเลยหรือแม่
<laughs>
อันนี้นะพอจะแปลได้ไหมคะ ช่วงสั้นๆแค่เนี้ยช่วง
When she was a little kid, like the last videos, like she forgot she she had a stepsister, like my stepbrothers. Um, so they had this work thing where like a pig pen
อือหือ
and like a little like pond or river, and they have to like get the bucket and then walk over and then put it in, right? You know, it's like it's kind of like a little far where you have to like walk.
hundred meters.
Yeah, kind of like that. And so she does that with her stepsister. They like go like her stepsister's going up, then she's going down. Okay, when her sister got the water and was walking up, um, right as when she was grabbing the water, she slipped in. And so, like back then, she didn't know how to swim, so she just like, like that's called the puppy thingy. Where and so her sister actually tripped, and the water fell over. And so she had to come back and get like new bucket of water. And when she found that Suki, my mom, was like almost like dying, she like put the stick, get a stick and then like lead it, and so Suki can like climb up. Like that's just a miracle because like what if she didn't trip? She would have just walked up, then walked down, the mom's just gone. She's just under the river. So moral of the story is that when you're not, when like, when something happens and uh, your destiny says, you're not supposed to die yet. You don't <laughs> die. You literally don't. Like that one time where her leg was like literally chopped off, destiny's like, you're not supposed to die yet. You don't die. <laughs> And that's what got me here. Okay.
โอเค
So,
พอหลังจากที่อันนี้คือต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ พอ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็ทำให้คุณแม่ทำงานสนามกอล์ฟไม่ไหว ก็คือไม่สามารถที่จะเดินได้ถนัด ช่วงนั้นน่ะอยู่อยู่ในช่วงปวชปีหนึ่ง แล้วก็คือเป็นช่วงที่คุณแม่ต้องเล่นกีฬาเยอะเลยนะลูก บาสเกตบอล วอลเลย์บอลของทางโรงเรียนอะไรเงี้ย
Hey, basketball.
ใช่ค่ะลูก แล้วคือแม่คุณแม่เนี่ยเป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว ปรากฏว่าก็ต้องหยุดการเล่นหยุดการแข่งขันทุกสิ่งอย่างทั้งหมดเลย เพราะว่า
ตอนที่คุณแม่มีทิชชู่อะ
ค่ะ
เออแม่กำลังเช็ดโต๊ะอยู่อะค่ะ เออถังขยะเปิดแม่แม่วุชไปเลย แม่วุชใส่เข้าถังขยะไปเลย
อ๋อ งงที่นะพูดถึงอะไร อ๋อ <laughs> คุณแม่อาจจะมีมีมีพรสวรรค์นิดนึงในในเรื่องของการโยนของหรือว่าการกะระยะ
Skills. Whoosh.
แล้วก็อย่างโยนโบลิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คุณแม่เคยเล่าคือคุณแม่ค่อนข้างจะแบบมีความสามารถทางด้านนี้ ค่ะ
We know your love story.
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบโยนโบลิ่งก็ได้แต้มสูงๆ เล่นกอล์ฟก็อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเป็น skill พิเศษเนาะเป็นทักษะ ทีนี้เนี่ยมีโอกาสได้ไปอยู่กับคุณแม่ ซึ่งตอนนั้นน่ะแม่อยู่ที่มาบข่าจังหวัดระยอง แม่ผึ้งก็เลยได้ไปอยู่กับแม่ แล้วตอนนั้นน่ะแม่มีลูกสาวแล้วสองคน ก็คือรองจากผึ้ง แล้วก็ อีกคนนึง เท่ากับแม่เนี่ยแต่งงานใหม่ หลังจากที่เลิกกับพ่อไปเนี่ย เลิกกับพ่อ เลิกกับพ่อของแม่ผึ้งไปก็ไปแต่งงานใหม่ แล้วก็มีลูกสาวสองคน แต่ระยะห่างของการมีลูกเนี่ย เป็นอะไรที่แบบบังเอิญมากเลยนะคะ ห่างกันคนละเจ็ดปี คือมีแม่ผึ้ง แล้วก็น้องสาวแม่ผึ้งห่างจากแม่ผึ้งเจ็ดปี แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ห่างจากน้องสาวคนรองเนี่ยอีกเจ็ดปี
มันคล้ายๆนินาว่าท่านเลยนินาว่าท่านห่างแปดปี
เจ็ดปีเจ็ดปีเจ็ดปีอะค่ะ แต่ว่าคนละพ่อกันนะคะ ก็อยู่ด้วยกัน แล้วตอนนั้นเนี่ยแม่เนี่ยเขาขายกับข้าวอยู่ที่โรงงาน ก็คุณแม่ก็เลยไปช่วยทำไปช่วยขาย ซึ่งโรงงานเนี้ยก็ต้องเริ่มขายกับข้าวตั้งแต่ตอนเช้า เช้ามืดเลยนะคะ คุณแม่ก็มีหน้าที่ที่จะต้องขับรถเนี่ยไปซื้อผัก ไปซื้อผักที่ตลาดระยอง ก็ใช้เวลาอยู่ค่ะ ขับรถไปแล้วคือตอนนั้นก็ยังขับรถไม่ถึงก็เก่งมาก แต่ก็คือพอขับได้ค่ะ ขับรถยนต์ ไปซื้อผักประมาณตื่นประมาณสักตีสองครึ่ง
Ooh.
ก็ไปซื้อผักกลับมาก็จะประมาณตีสี่ประมาณนั้นตีสี่ตีสี่กว่าๆก็ตรงไปที่โรงงานเลย พอไปที่โรงงานเนี่ย ก็จะมีน้าก็คือเป็นน้องสาวของแม่เนี่ย เป็นแม่ครัวใหญ่ เป็นคนเริ่มทำอาหารทำกับข้าว แม่ผึ้งก็เลยได้ทักษะในการทำอาหารมาจากที่นี่ด้วยค่ะ เพราะว่าเราจะรู้ว่าเวลากับข้าวชนิดเนี้ย ต้องใส่ผักอะไรบ้าง ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรบ้าง เรามีหน้าที่ล้างผักแล้วก็หั่นผักช่วย อย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็เลยได้ได้ความรู้จดจำสิ่งต่างๆ เหล่านี้มาจากจากน้าแหม่มเนี่ยค่ะ จากน้า แต่เรื่องของเรื่องคือ งานอ่ะค่อนข้างหนัก เพราะว่าก็คือคุณแม่ต้องตื่นเช้ามืดขนาดนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ไปซื้อกับข้าวไปซื้อผักกลับมา กลับมาถึงก็ต้องมาเตรียมหั่นเตรียมล้าง แล้วก่อนที่พนักงานจะมากินอาหารเนี่ย มันต้องสะอาดอะค่ะ ก็คือต้องถูพื้น ถูพื้นโรงงาน แล้วโรงงานก็ไม่ใช่เล็กๆนะคะ ในโรงอาหารน่ะ ก็คือต้องกวาดแล้วก็ถูพื้น แล้วก็พอพนักงานทานอาหารเสร็จเนี่ย เราก็ต้องล้างถาดหลุม และถาดหลุมเนี่ยมันเป็นถาดสแตนเลส ซึ่งหนักค่ะ แต่ละถาดเราก็ต้องล้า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 งทำความสะอาด แล้วคุณแม่เนี่ยจะเอาชุดนักศึกษาไปเลย ตอนนั้นก็ก็คือจะรีบไปเลยอะลูก เตรียมพร้อมไปเลย พอตอนเที่ยงเขาพนักงานกินอาหารอะไรกันเสร็จสรรพปุ๊บแม่ก็รีบเข้าไปอาบน้ำ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าหนึ่งในในโรงงานนะคะ แล้วก็ไปโรงเรียน ออกมาขึ้นรถมันก็จะมีรถสองแถว แล้วก็ไปต่อรถก็ไปถึงวิทยาลัย ทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันเพราะอะไร เพราะว่าอยากได้ความรักลูก อยากได้ความรักจากแม่ อยากให้อยากให้รู้สึกว่าเอ้ยการที่เราได้มาอยู่กับแม่เนี่ย อยากให้แม่รักเรามากๆ เราอยากทำทุกอย่างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำไหว เพื่อให้แม่เนี่ยเหนื่อยน้อยที่สุด เหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรคือ คือเราอยากให้เขายอมรับเรา อยากให้เขารักเรา อยากให้เขากอดเราอย่างเงี้ย คุณแม่แบบไม่อยากดราม่าแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งคุณแม่แกล้งแล้วลูกแกล้งทำเป็นแบบว่าทำเป็นเหมือนหลับละเมออ่ะแม่ก็แกล้งเอามือไปกอดแม่ คือจริงๆคืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้สนิทกันมากก็เลยไม่ค่อยกล้าไงไม่กล้าแสดงออกเรื่องการกอดการอะไรเงี้ย แต่ก็อยากรู้ว่าถ้าเวลากอดแม่จะรู้สึกยังไง ก็แกล้งทำเอามือไปกอดเขาอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นความรู้สึกเหมือนคนเขาหลับอยู่ไงเราก็เลยไม่ได้ความรู้สึกอะไรอะค่ะ <laughs> ออก
But this is real life.
<laughs> ออกเขินๆด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยคือสรุปว่าไปอยู่กับแม่เนี่ย ก็ต้องทำงานหนักพอสมควรนะคะ คือถามว่าหนักไหมก็หนักแหละ จริงๆก็คือถือว่าหนักแล้วก็เหนื่อยมากสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่จะต้องกวาดถูโรงงานทั้งหมดแล้วตื่นตีสองครึ่งตีสามแล้วก็พอช่วงเที่ยงอาบน้ำเสร็จก็ต้องไปเรียนต่อเลย กลับมาถึงบ้านก็สองสามทุ่มก็ต้องมานั่งซักผ้า เพราะว่าเราไม่มีเครื่องซักผ้า ก็ต้องซักผ้ารีดผ้าเตรียม เตรียมเสื้อผ้าสำหรับวันต่อไปที่จะต้องไปโรงเรียนเพราะมันต้องพร้อมมากก็ตากลมอะค่ะ ตากลมช่วงหัวค่ำแล้วก็ต้องตื่นมารีดผ้าแล้วก็ไปตลาดซื้อกับข้าว ซื้อผัก แล้วก็ไปโรงงาน ก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่เกือบทุกวันทุกวันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อะค่ะ
Okay. Wait, that's such a sad story.
So strong.
Wait, I don't, I don't.
Look. You see my muscle? <laughs> โอเคต่อ <laughs> ตลก
You see how เหมือนถ้าเหมือนคุณแม่ก็ต้องละเมอเนี่ย Oh my god, I love you. <laughs> Okay. So, um, when she's living with her mom, like she never felt the warm love she needed
อือฮึ
before. So it's kind of like it's an opportunity. And since they haven't been so real close, like this close, like real close, she's like always scared to hug her or even shy to hug her.
อืม
So like she tried her best for her mom to like notice that she's working hard for who? For her. Like telling her that like working, but like it's kind of like telling someone that you love them and that you want attention without saying anything. Like she works like a lot, like she'll wake up at two a m and then drive her car. Like she's not really,
Two thirty.
yeah, two thirty, but she's not really good at
Sometimes three, yeah.
driving, but she can drive, so she just drive and then come back, like go get the groceries, come back at the station where she works, um, like does extra job or like make her mom Not lift too much of her fingers, you know, that's what they say. And it keeps happening over and over. Like after work in the morning, she'll quickly change or like take a shower in the thing in the bathrooms, and then she'll just get on a bus and then go to school, you know, come back and do the laundry because you don't have washers back then.
อืม
So, but yeah.
อือหือใช่ค่ะ แล้วก็คุณแม่มีอาชีพเสริมอีกอย่างหนึงก็คือทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกก็คือวันหวยออกอะค่ะ คุณแม่เนี่ยจะมีรายได้เสริมเข้ามาอีก ซึ่งอันนี้เป็นความลับนะคะ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเจ้ามือหวยเนี่ยเขาไม่เคยบอกใครเลยว่าไม่ให้แม่บอกด้วยแต่วันนี้แม่บอกทางนี้เลยเพราะมันผ่านมานานแล้วคงไม่มีใครมาจับได้แล้ว <laughs> คือวันวันที่หวยออกเนี่ยเขาก็จะมีการจดหวยใช่ไหมคะ เจ้ามือเขาก็จะรับหวยมาแล้วเราก็จะต้องมาทำเป็นตารางตารางอะค่ะ ลงตัวเลขลงตัวเลขเพื่อเขาจะได้รู้ยอดของแต่ละตัวเลขว่าเลขนี้มีคนซื้อเท่าไหร่ แล้วเขาจะสามารถโอนย้ายถ่ายเทไปที่อื่นไหมถ้าหากว่ายอดซื้อเยอะเกินไปเขารับไหวไหมอะไรประมาณเนี้ยเขาเรียกว่าทำหวยอะค่ะ แล้วคนอื่นๆในในทีมเนี่ยก็จะได้กันอยู่ที่ประมาณห้าร้อยหรือว่าแปดร้อยบาท แต่คุณแม่เนี่ยได้เยอะสุดคือคุณแม่ได้ หนึ่งพัน เพราะว่าเจ้าเจ้าของเจ้ามือหวยเนี่ยเขาเอ็นดูคุณแม่มากแล้วเขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยคือคล่องสุดแล้วทำไม่แทบจะไม่เคยผิดพลาด คือจะลงแบบคือทำงานเร็วมากปุ๊บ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 แล้วไม่มีความผิดพลาดเขาก็เลยให้แม่เป็นพิเศษ แล้วแต่เขาบอกว่าอย่าไปบอกคนอื่นนะ <laughs> แล้วความลับมันก็ไม่มีในโลก
Our world is tiny for mom.
ซึ่งพอทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนี่ยก็เลยจะต้องโดดเรียนค่ะ ก็คือไปโรงเรียนไม่ได้ ก็จะอาศัยแบบฝากเพื่อนจดเลคเชอร์ หรือไม่ก็บางทีถ้าบางวิชาสามารถเซ็นชื่อแทนกันได้อะไรเงี้ยก็จะลักไก่ให้เพื่อนช่วยเซ็นชื่อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากได้รายได้ตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาค่ะ อย่างน้อยเดือนละสองครั้งก็เดือนละสองพันใช่
A thousand?
ถือว่าเยอะนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะ ถือว่าเยอะค่ะ ได้ไหมลอตเตอรี่ลูก
Yeah, lottery time. Okay, this is a secret, but for mom, the world is tiny and she can't keep a secret, you know? So like, she tells the whole world. <laughs> So every one, the number day is one and sixteen. So she has to miss out college day for this. Like, she'll ask like one of her friends, hey, so yeah, like, yeah, tell, tell the teacher I'm sick today. Every one and sixteen. When you do lottery, like, she has like put on the numbers, like as a worker, right? Put on the numbers, then do this, do that, and then like the boss like gives like, like some people like five hundred to eight hundred, but he loves her so much because she does it really nicely, and you know, she's good at math. Yeah, so she's go like, Not even a single wrong or something like that. So she gets a thousand Thai baht every time. And that just seems like a lot of money back then.
ก็เรื่องนั้นก็คือเป็นรายได้เสริมเข้ามา แล้วจุดที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ชีวิตแม่ผึ้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าไม่เล่าไม่ได้อะค่ะ ทั้งๆที่จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรเอามาเล่ามามาเผยแผ่ แต่ว่า คือคุณแม่อยากเอาตรงเนี้ยมาเป็นเครื่องสอนใจสำหรับเด็กวัยนี้ วัยที่กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตที่กำลังจะคิดว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรกำลังจะตัดสินใจลองเสี่ยงทำสักอย่างลองอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ก็เลยจะเอาตรงนี้มาเพื่อให้บอกว่า ถ้าลองแล้วผลเสียมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นไม่ต้องลอง นั่นก็คือเรื่องของยาเสพติดค่ะ คุณแม่ไม่เคยเล่าให้นาฟังหรอก
You try out drugs?
คือด้วยความที่ว่าเราทำงานหนักมาก เรานอนน้อยมาก แล้วมีช่วงสอบ คุณแม่น่ะไม่มีเวลาอ่านหนังสือ คุณแม่ก็ปรึกษากับพี่คนหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยขอบอกว่าคุณแม่เชื่อว่าเขาไม่ได้ต้องการมีจุดประสงค์เพื่อจะให้แม่เสพยาแบบติดถาวรหรอก คุณแม่เชื่อว่าเขาหวังดี เห็นว่าคุณแม่ทำงานหนักแล้วเขาบอกว่าลองตัวนี้ดู ลองเสพตัวนี้ดู ลองกินตัวนี้ดู แล้วจะรู้สึกสดชื่น จะทำให้เราอ่านหนังสือได้ ก็มันคือยาบ้าค่ะ สมัยนั้นเรียกว่ายาม้าค่ะ ก็คือแล้วแต่ว่าใครจะเรียกยาม้า แล้วตอนหลังเขาก็มาเปลี่ยนเป็นเรียกยาบ้า ซึ่งมันจะเป็นเม็ดสีส้มๆ แล้วพี่คนนี้เขาก็เลยให้คุณแม่ลองแค่หนึ่งขา หนึ่งขาหมายถึงว่าหนึ่งเม็ดเนี่ยแบ่งเป็นสี่ส่วน เราก็ลองแค่หนึ่งในสี่เองนะคะของเม็ด อันนิดเดียวเองค่ะ คุณแม่กินไปแค่นั้นอะกินไปพร้อมกับน้ำ ปรากฏว่า มันแบบทำให้คุณแม่รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ง่วงนอนเลยค่ะ คุณแม่นั่งอ่านหนังสือจนถึงเช้าแล้วก็ไปสอบ แล้วก็คือสอบได้ คือรู้สึกว่าทุกอย่างจำได้หมดเลยที่อ่านมาเมื่อคืน คือไบรท์มาก สมองเปิดมาก ทั้งนั้นที่เราแทบไม่ได้นอน เราเหนื่อยมาทั้งวัน เราอยากแบบ คือถ้าเป็นปกติก็คือเราจะเพลียมากๆ แต่วันนั้นคุณแม่ไม่เพลียเลย แล้วช่วงสอบเนี่ย ถึงเราจะเรียนภาคบ่าย แต่เวลาสอบเนี่ยเราจะไปสอบตอนเช้านะคะ ซึ่งเท่ากับว่าคุณแม่แทบไม่ได้นอนแล้วก็ไปสอบ แล้วสามารถสอบได้ คือผ่านช่วงนั้นไปได้อะค่ะ ก็เทอมนั้นก็รู้สึกว่าโอเคก็ได้ผลการเรียนก็ถือว่าดี แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยมันไม่หยุดแค่นั้น คุณแม่รู้สึกว่าอยากเสพ อยาก อยากได้ต่อ เพราะว่าเราเหนื่อย เราอยาก เราอยากสดชื่นแบบเนี้ย เราอยากไม่รู้สึกง่วง เราอยากไม่รู้สึกหิว เราอยาก ก็เริ่ม เริ่มใช้มากขึ้นมากขึ้น จริงๆน่ะ วิธีการเสพยาเขาจะใช้เป็นแบบจุดฟลอยด์แล้วก็สูบเป็นควันอะไรเงี้ย ซึ่งคุณเคยเล่าไปให้ฟังแล้วว่าคุณแม่ไม่ถนัดเรื่องการสูบ ถ้าสูบเข้าไปแล้วคุณแม่ก็จะสำลักอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ก็ไม่เน้นเรื่องสูบเลย คุณแม่ก็จะใช้วิธีการดื่มแบบกินไปกับน้ำเลยอะค่ะ แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมคะ ก็เริ่มเสพติด แล้วคือด้วยความที่ว่าพี่คนนั้นนะเขาไม่ได้ตั้งใจให้คุณแม่ติดหรอก แต่คือในเมื่อคุณแม่ติดไปแล้วเขาก็ห้ามไม่ได้ไง อันนี้คุณแม่เชื่อในเจตนาเขานะคะ ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้เราติดหรอก เพราะฉะนั้นคนที่เขามาชวนเราเนี่ย เราไม่ต้องไปโทษเขาว่าเขาคือคนที่ทำร้ายชีวิตเรา ต้องโทษตัวเราเองที่เราเป็นคนเลือกที่จะทำ เราอย่าเอาความผิดไปโยนให้คนอื่นว่าเป็นเพราะเขาแหละชวนเราเราก็เลยติด เข้าใจไหมคะ นี่นะต้องต้องใช้ตรงนี้นะ คือถ้าเราใจแข็งพอแล้วเรารู้ว่ามันไม่ดี เราไม่ทำเนี่ย มันคือคือตัวเราเราเลือก แล้วเราแต่ถ้าเรารู้ว่ามันไม่ดีแล้วเรายังทำเราอย่าไปโทษคนอื่นต้องโทษตัวเราเองค่ะ คุณแม่ก็โทษตัวเอง แล้วก็เริ่มใช้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นถึงขั้นไหน ถึงขั้นที่ว่ากินวันละสองเม็ด จากที่เริ่มจากหนึ่งขานะคะหนึ่งขาก็รู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋า ก็เริ่มขยับมาเป็นครึ่งครึ่งตัวค่ะ ขยับมาเป็นหนึ่งก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยยังยังหิวอยู่ยังง่วงอยู่ยังเพลียอยู่ เริ่มเป็นเม็ดครึ่ง แล้วก็เริ่มเป็นสองเม็ดเราไม่ได้ดื่มกับน้ำเปล่านะคะ ใส่ไปในกระป๋องกาแฟค่ะ กาแฟที่กาแฟเบอร์ดี้กาแฟเนสกาแฟกระป๋องอะค่ะ ใส่ไปแล้วเขย่าเขย่าแล้วดื่ม ท่านผู้ชมคิดดูว่ากาแฟก็มีคาเฟอีนอยู่แล้ว แล้วคุณแม่ใช้สองเม็ดคือเป็นอะไรที่ คือชีวิตตอนนั้นคืออยู่ได้ด้วยยาเสพติดเลย เดินเหมือนผีอะค่ะ เหมือนผีแบบเหมือนเหมือนซอมบี้อะตาก็จะดำคล้ำแล้วก็จากคนที่เริ่มแบบ ก็เป็นเป็นวัยรุ่นเนาะอายุสิบแปด สิบเก้าช่วงนั้นก็ คือ <laughs> คือรูปร่างจากที่เคยอวบๆก็ผอมเหลือแต่แบบผอมโทรมน่าเกลียดมากแล้วกลิ่นปากจะมีตลอดเวลาเพราะเราไม่ได้กินแทบไม่ได้กินอาหารเลย เราก็จะใช้อาศัยว่าเพิ่งจะเอาแปรงสีฟันไปโรงเรียนตลอดก็คือจะแปรงฟันแปรงฟัน แปรงฟันบ่อยๆแล้วก็จิบน้ำจิบน้ำแล้วเวลานั่งเรียนจากที่เคยนั่งหน้าห้องตลอด ตอนนี้ไปนั่งหลังห้อง เพราะว่าร่างกายเหมือนกับว่าจะน็อกอะค่ะ จะเพลียจะหลับจะหลับแต่ว่าไม่หลับ คือคือในร่างกายเราเนี่ยรู้สึกว่าโทรมมาก เรารู้สึกว่าตาเราเนี่ยอยากจะหลับ แต่ตามันแข็งตามันเปิด ไม่รู้ว่าใครจะเข้าใจความหมายไหมคือ คือด้วยฤทธิ์ของยาเสพติดอะค่ะ มันทำให้เราเนี่ยลืมตาตลอดเวลา แต่ในร่างกายเราเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว เพราะมันไม่ได้พักมันไม่ได้นอน คุณพ่อกลับมาจากทำงานค่ะ ก็คือนั่นแหละคือเป็นอะไรที่ ด้วยแรงของผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะ นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงกลับมาดึกก็ต้องมาซักผ้า เราก็เลยพึ่งพึ่งพายาเสพติด ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันร้ายแรงขนาดไหน แต่พอเราเริ่มเสพจากทีละนิด เราขยับเพิ่มมาทีละเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะว่าอะไรคือมันก็คือยาบ้าสมชื่อค่ะ พอเสพเข้าไปแล้วมันก็เป็นบ้าค่ะ สมองเสียแบบเสียมากๆ คุณแม่บอกเลยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองแล้วคิดอยากจะลอง ผิดมหันต์เลยค่ะ ไม่ต้องคิดลองเลย เพราะว่าลองแล้วเลิกยากมาก ถ้าคุณใจไม่เด็ดพอคุณเลิกไม่ได้ อนาคตคุณเสีย คุณไม่จบชีวิตที่ที่คุกตาราง คุณก็ทำร้ายคนอื่นๆเพิ่มไปด้วย นอกจากทำร้ายตัวเองแล้วยังทำร้ายคนที่คุณรัก ทำร้ายครอบครัว ทำร้ายทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าริลองเลยค่ะ มันไม่ดีจริงๆ ร่างกายเราถ้าต้องการพลังงานเราพักผ่อน หรือถ้าเกิดเราไม่มีเวลาพักผ่อนเราใช้วิธีอื่นค่ะ ห้ามลองยาเสพติดเพื่อให้เรามีแรงผิดมากๆค่ะ คือคุณแม่ก็เลยเอาตรงนี้มา ซึ่งนินาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน คุณแม่ไม่เคยเล่าเพราะคิดว่าเขายังเด็กเกินไป แต่คุณแม่เนี่ยเล่าให้คุณพ่อเกรกฟัง แล้วก็เล่าให้กับเพื่อนสนิทบางคนฟังเท่านั้น แต่ว่าณตอนนี้เราเป็นยูทูบเบอร์ มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไปทำร้ายคนอื่น อันนี้มันคือเรื่องส่วนตัวของคุณแม่ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการทำร้ายตัวเองแหละ ที่เอามาเปิดเผยให้คนอื่นแบบโหผู้หญิงคนนี้เคยติดยาหรออะไรเงี้ย คุณแม่ก็ไม่แคร์ค่ะ เพราะถ้าหากว่าการเล่าครั้งนี้มันสามารถทำให้คนเนี่ยรู้ว่าการติดยาเสพติดมันแย่ขนาดไหน แล้วสามารถทำให้เขาไม่เข้าไปยุ่งกับมันได้ คุณแม่ว่ามันคุ้มค่ะ เข้าใจไหมลูก
This is literally the best part of how I'm gonna translate this.
โอเค ให้นินาลองลองแปลเพราะว่าเขากำลังช็อกอยู่ค่ะ เมื่อกี้ตอนที่คุณพ่อเข้ามาคุณแม่พักกล้องไปแป๊บหนึ่งคือเขาก็บอกว่าคุณแม่คุณแม่เคยเสพยาคือแบบเขาก็คือช็อกอะค่ะเขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน
Y'all.
คุณแม่ก็บอกว่าโอเคก็ตอนแรกก็คิดอยู่นะคะว่าจะเล่าไหมแต่คิดว่าถ้าเล่าแล้วมันคุ้มก็ก็เล่าค่ะ
You're such a sweet, innocent girl. Sweet, innocent, tiny little girl carrying a golf bag. <laughs> Hoiza!
คุณแม่ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ค่ะ อ่ะต่อลูก
Hey, I'm shocked 'cause I never would have thought my mom like this. But she did got up. How did you work? Some people, when they did actually get this, they actually had to go to therapy and like for like seven years.
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำยังไงคุณแม่ถึงเลิกได้ เดี๋ยวให้นินาแปลช่วงแรกก่อน อืมให้เขา อืมอ่ะ
Okay, so um, after doing it over and over again, like going to work and then do this and
You know what I call?
what?
รู้ไหมว่ายาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแอมเฟตามีนค่ะ
Drugs. I'm just gonna say drugs 'cause I don't wanna go.
Yeah.
So, so after working, waking up really early, like her body gets tired. She doesn't get enough sleep, like right now. Like everybody, please appreciate her. She sleeps three hours trying to edit all the videos and posting them. Like I'm so proud of her right now. Um, eventually, like she met up with this guy and like he's like, so you know, drugs. He had his intention, see, I'm using real words. His intention is actually not to get her stuck with it, just like giving her like a quarter of a pill of drugs, you know? Drugs, the pill, it's orange. And in Thai we call yaba or yama, like whatever you call it. And it's like a quarter, you know, just a little tiny piece of a four. She tried it, you know. And just saying right now, like, if you know something's bad and you still do it, it's not the person that dragged you into its fault. It's your fault for going with it. Like, She knows that now. So, like, she doesn't blame him. She blames herself for actually letting that pill go into her body. Like, you know? And so it wasn't his fault. She knows it was her fault for, like, actually eating that pill. Like, she was. But his intention wasn't to get her stuck. But when she does get stuck, you know, it's hard to get off. And, like, only a therapist or, like, actual real pills can help you get out of it, you know? So after his, he can't even help her anymore. So after she ate, you know, drank it with water, because, like, you know how, like, when she smokes, she gets, like, she doesn't like smoking. Like, it gets stuck in her throat. Like, she chokes on the smoke. So when she ate that pill, like, with water, gulp it, she didn't feel anything. It was literally just like a bright day where she didn't feel any tired, no hungriness, nothing. And so she studied. So, like, before that, she couldn't study, and she didn't have enough time to study. But after the pill, she really studied, and then the next day, she went for the test. She actually passed it. But after that pill, she started eating more. Like, after a quarter is a half. After a half is a whole pill. After a whole pill is two pills. Like, it started getting worse. Like, really worse. Like, instead of her being that nerd kid sitting in front of the class, learning, she's in the back of the class. Like, so, I don't, I know if you guys might not get this, like, it feels really weird. It's like inside your body, it's like, I can't take it. But with that pill inside your body, it's telling your eyes to open. So even though you're so tired, you can't close your eyes. Like,
อือฮึ
it's literally like forcing you, like, like, like that's weird and like the most another thing I've ever heard, but she did say it and it was crazy. And so let's see how she got rid of it.
ยาวใช่ค่ะ ก็เลยติดแบบเสพอยู่ประมาณปีหนึ่งได้ ประมาณช่วงปีหนึ่ง
Damn, huh?
แล้วคือผลการเรียนก็ตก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  เพราะอะไรคือแค่เพราะอยากมีแรงอะค่ะ อยากมีแรงเยอะๆไปถูพื้นได้ ล้างถาดหลุมได้ ก็คือต้องการจะมีพลังอะค่ะ ไม่งั้นเราไม่มีแรงหรอก เราทำไม่ไหวหรอก แต่เราอยากจะโชว์ให้แม่เห็นว่าเราทำได้ เราแข็งแรงเราไหว ทุกคนก็จะแบบโหทำไมเด็กคนนี้ขยันขนาดนี้ คืออาการคนจะลงแดงอะค่ะ แต่คือสัญญากับครูไว้แล้วว่าเราจะเลิก ก็เลยแบบ สั่นตัวสั่นมากเลยลูก คือแบบทำไงดีวะทำไงดีวะ ก็เลยลุกไปในห้องน้ำเอาน้ำราดตัวทั้งชุดนักเรียนนั่นนะคะ นั่งแล้วก็เอาน้ำราดคือมันสั่นอะคือเราอยากเสพยาแต่เราบอกแล้วว่าเราจะต้องเลิกให้ได้
Break time, we couldn't keep going. Let's see on the next video how she stopped doing drugs and what happens with her life next.
จะบอกว่าห้ามยุ่งเด็ดขาด นินา นินารู้แล้วนินาก็คือรู้เลยว่าห้ามเข้าไปยุ่งเด็ดขาดเรื่องยาเสพติดแต่อ้าว โอ้ท่านผู้ชมค่ะ อ่ะนินาแปลได้ไหมลูกแปลไปเลย มันน้ำตาแห่งความดีใจที่เราผ่านมันมาได้ลูก
Oh, what
คือ เราลูกหลาน
color? Color.
แล้วก็ถ้าใครที่ใช้อยู่นะคะ เลิกให้ได้ค่ะ ขอร้องเลย พยายามเลิกให้ได้ ไม่รู้ว่าคุณจะมีแรงบันดาลใจอะไรก็แล้วแต่ หยุดค่ะ หยุดใช้เด็ดขาดเพราะ